สวัสดีค่ะ วันนี้ BY Station จะมาชวนทุกคนฝึกพูดประโยคตอบกลับคำทักทายเป็นภาษาอังกฤษที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ Nice to meet you. Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จัก Good to see you. Good to see you. ยินดีที่ได้พบคุณ It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบคุณ I'm treating good. I'm treating good. ฉันค่อนข้างสบายดี I'm very well. I'm very well. ฉันสบายดีมากๆ I'm good. I'm good. ฉันสบายดี So far so good. So far so good. เท่าที่ผ่านมาก็ดีนะ หรือจนถึงตอนนี้ดีมาก Same old same old. Same old same old. เหมือนเดิม เรื่อยๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Not bad. Not bad. พอใช้ได้ หรือก็ไม่ได้แย่นะ สำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ